เห็นฮุนเซนเขาประกาศบอกว่าวันที่ 20 คือเมื่อวานนี้ จะต้องเปิดด่านนะ ถ้าไม่เปิดด่านเขาจะแฉให้หมดเลย มีนักธุรกิจกี่คนกี่คนที่เอี่ยวกับเขา ไม่เห็นเขาทำอะไรดีคะเมื่อวานเราก็ไม่ได้เปิดใช่ไหม
ครับ ก็เนี่ยคนไทยทั้งประเทศก็รอให้คุณเซนเปิดเนี่ยเพราะผมเองผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้7นักการเมืองนี่คือใคร แต่ให้ตัวผมวิเคราะห์นะผมว่ามากกว่า7คน
ไม่เอาท่านรังสีเด็ดตกใจนึกว่าท่านรังสีจะพูดว่าชื่ออะไร
ไม่ผมไม่พูดหรอก
ใช่ไหมแต่ท่านรังสีก็พอรู้นะ
ผมเชื่อว่ามากกว่า7คนแล้วก็ทั้งท้องถิ่นด้วยระดับชาติด้วย
เหรอ อ๋อท้องถิ่นก็มีเหรอ
ใช่ฮะแล้วพวกนี้ผมว่ามันได้รับการ สนับสนุนมาจากไอ้ Prince Holding Group เนี่ย
เหรอ เด่นถ้าอย่างนี้ก็เป็นอันตรายสิคะ
เอานี้นะคุณยิ่งศักดิ์อาจารย์ฮะอาจารย์คิดแค่นี้นะ Prince เนี่ยโยนเงินมา10,000 ล้านเนี่ย คิดว่าได้สสกี่คน สมมุติได้สัก200คนเนี่ย อาจารย์คุมประเทศนี้ได้เลยนะ เพราะนักการเมืองพอมาเป็นรัฐมนตรีก็จะมาออกนโยบาย ที่มันจะ คล้ายๆว่าสอดคล้องกับทางกัมพูชา ถูกไหมฮะ เอาแบบนี้เราถ้าเกิดว่า นักการเมืองเรารับเงินจากพรินซ์นะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกให้เราเปิดบ่อนตามด่าน แล้วก็เปิดบ่อนตามชายแดนอาจารย์คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น บอกเป็นนโยบายของรัฐบาล รู้เห็นเป็นใจอ่ะ
ตายแล้วเงินมันซื้อได้หมดเลยเหรอ
หรือว่าให้ ก็นี่ครับคือนี่คือความน่ากลัวไงอาจารย์ผมต้องบอกว่า ไอ้การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผมอยากให้ประชาชนเนี่ยแบบตื่นรู้อ่ะแล้วก็ศึกษาภูมิหลังของแต่ละพรรคแต่ละบุคคล นะครับว่าใครที่มันไปเกี่ยวข้องกับไอ้สแกมเมอร์หรือเปล่าใครไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจในกัมพูชาธุรกิจสีเทาๆเนี่ย
ค่ะ
อันนี้น่ากลัวนะอาจารย์เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยมันมีการซื้อเสียงจริงๆ
ค่ะ
การเลือกตั้งเนี่ย อย่ามาพูดเลยว่าไม่มีชาวบ้านเขาก็รับเงินรับทองเขามันก็รู้กันหมดแต่อันนี้มันน่ากลัวรอบนี้คือว่าไอ้เงิน Prince Group เนี่ยมันเยอะจริงๆแล้วเกิดมันมาซื้อเนี่ยซื้อเราได้เนี่ยเราเสร็จเลย
ค่ะ
นะครับ
คุณช่อคะเห็นเขาบอกว่าข่าว7นักการเมืองเป็นข่าวปลอมเน้นก็เลยไม่รู้ว่าตกลงจะปลอมเพื่ออะไรตกลงแกล้งมาบอกว่าปลอมแต่จริงๆแล้วมันคือจริงไหมคะแล้วท่านรังสีบอกเกิน7เน้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นี่ขอโทษนะคะพรรคการเมืองนี้เขาซื้อกันเป็นพรรคๆเลยเขาไม่ได้ซื้อกันเป็นแบบ กล้วยเขาเรียกอะไรนะคะซื้อกันเป็นตัวตัวละเท่าไหร่แบบที่ คนอื่นมาอยู่ในรายการของท่านบอกตลาดวัวควายเปิดตัวละเท่านั้นบาทเท่านี้บาทซื้อยกพรรคเลยเหรอ
จริงๆ ถ้าเราถอยกลับไปนิดนึงเนี่ยก็จะเห็นว่าเครือข่ายนี้ไม่ใช่เครือข่ายธรรมดา มีความพยายามแม้กระทั่งจะเข้ามาซื้อหุ้นบางจาก
เหรอ
เข้ามาฮุบกิจการพลังงาน ซึ่งเป็นกิจการเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ เรื่องพลังงานเนี่ยนะคะ
เออ
มีความพยายามไม่ใช่แค่เข้ามาฟอกเงิน แต่เป็นการฟอกเงินในลักษณะที่จะยึดกุมกิจการสำคัญสำคัญของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันถึงบอกว่าเวลาที่ทุกท่านติดตามตั้งแต่การอภิปรายของคุณวิโรจน์และคุณรังสิมันเนี่ยสองคนนี้สิ่งที่เปิดมามันไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าหวือหวา
ค่ะ
ทุกคนตื่นเต้นกับชื่อตัวละครและการฟ้องร้องกันไปมา หรือการปฏิเสธของคุณธรรมนัสคุณอนุทินนะคะ อันนี้เนี่ยมันคือการเปิดโปงขบวนการทุนเทา ทุนดำที่ต้องการมายึดประเทศไทย Entertainment Complex ก่อนหน้านี้ถูกตั้งคำถามมากมายว่าต้องการเปลี่ยนประเทศไทยเป็นฐานฟอกเงินของอาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่า เสี่ยงหรือเปล่าที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ของภูมิภาคหรือของโลก วันนี้ได้คำตอบหมดแล้วว่า มันไม่ใช่แค่ว่าเสี่ยง แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างร้อยรัดเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันคือความพยายามของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน ที่จะเอาเงินเทาไหลเข้ามาปนกับเงินขาวและเศรษฐกิจสีขาวของไทย และทำให้ดิฉันไม่อยากจะใช้คำนี้นะ แต่ทำให้ไทยเราเห็นประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจเขารันด้วยเงินเทาเงินดำแต่ประเทศเขามันเล็ก
ค่ะ
ฟอกไปพอเงินมันมหาศาลขึ้นมันหลอกจากคนทั่วโลกมันไม่พอ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไหลมาประเทศข้างเคียงนั่นก็คือประเทศไทยที่นักการเมืองมีเครือข่ายถึงกัน แล้วก็ใช้นโยบายเอื้อต่อการย้ายการฟอกเงินทั้งระบบเนี่ยมาเอาเศรษฐกิจไทยฟอกได้ นี่คือกลุ่มทุนเทาที่เตรียมวางแผนจะยึดประเทศไทยเดชะบุญที่ยังไม่สำเร็จ แต่ไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะทำไม่สำเร็จตลอดไป ที่อาจารย์ถามเมื่อสักครู่ว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีสสมากมายเขาได้ยึดครองสภาออกนโยบายอะไรต่างๆเอาก็เกือบสำเร็จมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เกือบจะสำเร็จมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่มันเดชะบุญไม่สำเร็จ
ค่ะ
ซื้อหุ้นบางจากเกือบจะสำเร็จมาแล้วนะคะ ถ้าบอร์ดประกันสังคมก้าวหน้าไม่เอาตัวขวางเอาไว้ บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ชอบมาพากลเนี่ยก็เสร็จไปแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่าประเทศไทยวันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในความสุ่มเสี่ยงแค่ในระดับที่ว่าเงินของพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวไทยถูกหลอก
ค่ะ
อันนั้นก็ระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่วันนี้สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นคือประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยกำลังเสี่ยงถูกกลุ่มทุนเทาทุนดำมหาศาลเนี่ยยึดเลยนะคะ ยึดประเทศแล้วเอาเป็นแหล่งฟอกเงินของตัวเอง
ด้วยการให้เงินกับนักการเมือง
ถูกต้องคำถามคือน่ะที่ที่ฉันพูดต้นรายการทำไมเกาหลีใต้ยึดไปแล้วหลายพันล้านทำไมสหรัฐอเมริกาอังกฤษร่วมมือกันอายัดทรัพย์ไปแล้ว 4-5 แสนล้านบาท ประเทศไทยปปง.มีอำนาจพรบปปง.ให้อำนาจหน่วยงานรัฐสามารถอายัดทรัพย์ได้ไม่ใช่ยึดนะคะอายัดทรัพย์เพื่อตรวจสอบ
ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมจนถึงวันนี้ ไม่มีใครกล้าสั่งงานสั่งการให้หน่วยงานที่เขามีอำนาจเต็ม อายัดทรัพย์ เพราะว่าเกรงบารมีของนักการเมืองที่มีอำนาจอยู่ในทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วนี่เหรอคะประเทศไทยที่เราจะอยู่กัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ